สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
การสอนในระบบออนไลน์ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอนโดยคุณครูพลอยสุนิดาคำมงคุณนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะเริ่มเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบแปด เรื่องสระเอือค่ะ เอ อือ อ เอือ
เด็กๆจำไว้ให้แม่นนะคะ
ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องสระเอือนะคะ เรามาฟังนิทานเรื่องพ่อค้าเกลือกับโคด่างกันดีกว่าค่ะ
พ่อค้าจูงโคบรรทุกเกลือไปขาย ขณะเดินผ่านลำธาร โคพลัดตกลงไปในแอ่งน้ำ พ่อค้าต้องใช้เวลานาน กว่าจะช่วยโคขึ้นมาได้ เกลือก็ละลายหมด ทำให้โครู้สึกสบาย ไม่ต้องแบกของหนัก ต่อมาทุกครั้งที่โคแบกเกลือผ่านแอ่งน้ำ มันจะแกล้งลงนอนแช่น้ำ ปล่อยให้เกลือละลาย พ่อค้ารู้ว่าโคแกล้ง ครั้งต่อมาจึงให้โคบรรทุกนุ่น เมื่อถึงแอ่งน้ำ โคแกล้งนอนแช่น้ำ ไม่ช้า นุ่นเปียกน้ำ เริ่มมีน้ำหนักมากขึ้น โคต้องทำงานหนัก ตั้งแต่นั้นมา มันไม่กล้านอนแช่น้ำอีกเลย เด็กๆคะ โคต่าง คือวัวที่ใช้บรรทุกสิ่งของ ซึ่งในภาชนะ ซึ่งใส่ภาชนะห้อยลงมาทั้งสองข้าง มีคานพาดบนหลังนะคะ จากนิทานที่ได้ฟัง โคนอนแช่น้ำจนเกลือละลาย พ่อค้าจะได้รับผลอย่างไรคะเด็กๆ แน่นอนค่ะ สินค้าเกลือหายเสียหายใช่ไหมคะ พ่อค้าก็จะขาดทุนนะคะนิสัยของโคต่างนะคะถือว่าเป็นนิสัยที่ไม่ดี เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ตัวเอง
นะคะทำให้ข้าวของเสียหายแบบนี้ไม่น่ารักนะคะ เด็กๆไม่ควรยึดเป็นตัวอย่างนะคะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสระเอือกันก่อนดีกว่านะคะ สระเอือเป็นสระผสมเสียงยาวนะคะเด็กๆ สระเอือจะประกอบไปด้วยสระเอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น สระอือเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น ตัวออ่างเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่น เรือ รอเอือเรือ เหงื่อ หองอเอือเหงื่อ ไม้เอกเหงื่อค่ะ วิธีเขียนสระเอือนะคะ ให้เด็กๆเริ่มต้นเขียนสระเอก่อน โดยเริ่มจากหัวตัวอักษร แล้วลากเส้นตรงขึ้นไป จากนั้นเขียนสระอือ แล้วจึงเขียนสระอ โดยเริ่มจากหัวตัวอักษรเช่นเดียวกันค่ะ เด็กๆสังเกตจากรูปภาพทางด้านขวามือของเด็กๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาฝึกอ่านสะกดคำที่มีสระเอือกันค่ะ
เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ เรือเรือเรือสะกดว่ารอเอือเรือ เจือเจือเจือสะกดว่าจอเอือเจือ เกลือเกลือเกลือสะกดว่ากอลอเอือเกลือค่ะ ต่อไปนะคะ เชื่อเชื่อเชื่อสะกดว่าชอเอือเชือไม่เอกเชื่อ เหงื่อเหงื่อเหงื่อสะกดว่าหองอเอือเหงื่อไม่เอกเหงื่อ เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนสะกดว่าคอลอเอือนอเคลื่อนไม่เอกเคลื่อน ยังไม่จบนะคะเด็กๆคุณครูมีมาฝากอีกหนึ่งสไลด์นะคะอ่าไปที่บรรทัดแรกกันเลยค่ะเด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะเสือเสือเสือสอเอือเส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 ือสอเอือเสือไม่เอกเสือเสื้อเสื้อเสื้อสอเอือเสือไม่โทเสื้อเชื่อเชื่อเชื่อชอเอือเชื่อไม่เอกเชื่อเดือเดือเดือดอเอือเดือไม่เอกเดือบรรทัดที่สองนะคะเด็กๆเพื่อเพื่อเพื่อพอเอือเพื่อไม่เอกเพื่อ เมื่อเมื่อเมื่อมอเอือเมื่อไม่เอกเมื่อ เยื่อเยื่อเยื่อยอเอือเยือไม่เอกเยื่อ เนื้อเนื้อเนื้อนอเอือเนื้อไม่โทเนื้อ เรือเรือเรือรอเอือเรือไม่โทเรือ บรรทัดที่สามค่ะเด็กๆ เอื้อเอื้อเอื้ออเอือเอือไม่โทเอื้อ เฟื้อเฟื้อเฟื้อฟอเอือเฟือไม่โทเฟื้อ เกื้อเกื้อเกื้อกอเอือเกือไม่โทเกื้อ เครือเครือเครือคอรอเอือเครือ เหลือเหลือเหลือหอรอเอือเหลือ อ่าบรรทัดที่สี่นะคะเหนือเหนือเหนือหอนอเอือเหนือเหงื่อเหงื่อเหงื่อหองอเอือเหงื่อไม่เอกเหงื่อ เชือกเชือกเชือกชอเอือกอเชือก เงือกเงือกเงือกงอเอือกอเงือกเลือกเลือกเลือกรอเอือกอเลือกบรรทัดสุดท้ายค่ะ เยือกเยือกเยือกยอเอือกอเยือก เผือกเผือกเผือกผอเอือกอเผือก เมืองเมืองเมืองมอเอืองอเมือง เรืองเรืองเรืองรอเอืองอเรือง เรื่องเรื่องเรื่องรอเอืองอเรืองไม่เอกเรื่องถ้าเด็กๆคนไหนอ่านไม่ทันนะคะให้เด็กๆย้อนกลับนะคะย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งค่ะหรือว่าฝึกอ่านหลายๆรอบก็ได้ค่ะเราจะได้เก่งนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็มี แบบฝึกหัดนะคะมาให้เด็กๆได้ฝึกทำนะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือวิชาภาษาไทยหรือยังเอ่ยพร้อมกับอุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อยนะคะแล้วเปิดไปที่หน้า เก้าสิบเก้า ค่ะเด็กๆค่ะ อ่าหน้า เก้าสิบเก้า นะคะเราจะทำพร้อมกันอยู่สองข้อคือข้อสองและข้อสามนะคะอ่าข้อสองเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะให้นักเรียนนะคะเติมสระเอือนะคะเออืออแล้วก็ฝึกอ่านนะคะเด็กๆดูตามรูปภาพนะคะดูตามรูปภาพนะคะอ่าภาพแรกก็จะเป็นภาพมะเขือนะคะมออามะขอเออเขือเด็กๆก็เติมสระเอือลงไป ภาพต่อไปเป็นภาพเสื้อผ้านะคะสอเอือเสือไม่โทเสื้อพออาผาไม่โทผ้าเสื้อผ้านะคะภาพต่อไปเป็นภาพเหยือกน้ำนะคะหอยอเอือกอเหยือกนออำนำไม่โทน้ำ ภาพต่อไปค่ะนางเงือกนออางอนางอเอือกอเงือกนางเงือกนะคะ ต่อไป มะเฟืองนะคะมออะมะฟอเอืองอเฟืองนะคะมะเฟืองเด็กๆเติมสระเอือลงไปนะคะข้อนี้ง่ายมากๆเลยอ่าต่อไปค่ะต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นข้อสามนะคะให้นักเรียนอ่านปริศนาคำทายแล้วก็เขียนคำตอบเดี๋ยวคุณครูพลอยจะเป็นคนอ่านปริศนาคำทายให้เด็กๆเองนะคะอ่า มาดูภาพแรกเลยค่ะอ่าภาพแรกเด็กๆอาจจะรู้คำตอบแล้วแต่เดี๋ยวเราฟังปริศนาคำทายก่อนนะคะฉันเป็นสัตว์ป่าหน้าตาคล้ายแมวใครเห็นฉันแล้ววิ่งแน่วหนีไป อ่าเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคำตอบก็คือเสือใช่ไหมคะเด็กๆเขียนคำว่าเสือเองนะอ่าภาพต่อไปค่ะฉันเป็นพาหนะพาไปทางน้ำเรียกฉันเป็นลำนำด้วยตัวรอนะคะคำตอบนี้ก็คือเรือนะคะเรือเขียนอย่างไรนะคะรอเอือเรือ ต่อไปค่ะต่อไป ฉันอยู่ในน้ำ ลำตัวเหมือนคนส่วนล่างชอบกลมีหางเป็นปลาอ่าเด็กๆมีคำตอบแล้วใช่ไหมคะมันก็คือเงือกนั่นเองนะคะเงือกเขียนยังไงเมื่อกี้เรามีตัวอย่างคำแล้วนะคะงอเอือกอเงือกนะคะอ่า คุณครูพลอยหวังว่าเด็กๆคงจะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันว่าเด็กๆจะตอบเหมือนครูพลอยหรือเปล่านะอ่าเฉลยข้อสองนะคะเติมสระเอือ มะเขือเขียนแบบนี้ค่ะเด็กๆต่อไปเสื้อผ้านะคะเสื้อผ้าเขียนแบบนี้นะคะ อ่าใครถูกบ้างต่อไปเหยือกน้ำค่ะ เหยือกน้ำอ่าเขียนแบบนี้นะคะต่อไปนางเงือกค่ะเขียนแบบนี้ค่ะแค่เด็กๆเติมสระเอือนะคะต่อไปคำสุดท้ายมะเฟืองนะคะเติมสระเอือลงไป เป็นยังไงเอ่ยถูกกันทุกข้อใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูข้อสามกันดีกว่าค่ะไปเฉลยข้อสามนะคะ ภาพแรกนะคะฉันเป็นสัตว์ป่าหน้าตาคล้ายแมวใครเห็นฉันแล้ววิ่งแน่วหนีไปคำตอบนี้คือเสือนะคะใครเขียนเสือแบบนี้ถูกต้องนะคะข้อที่สองค่ะฉันเป็นพาหนะนำไปทางน้ำพาไปทางน้ำนะคะเรียกฉันเป็นลำนำด้วยรอเรือนะคะอ่าคำตอบนี้ก็คือคำว่าเรือนะคะรอเอือเรือใครเขียนแบบนี้ถูกต้องนะคะต่อไปฉันอยู่ในน้ำลำตัวเหมือนคนส่วนล่างชอบกลมีหางเป็นปลานั่นก็คือ เงือกนั่นเองนะคะ งอเอือกอเงือก จริงๆนะคะ จริงๆแล้วนางเงือกไม่มีจริงอยู่ในโลกนี้นะคะ นางเงือกเป็นตัวละครในวรรณคดีนะคะ เด็กๆอ่าละค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะครูพลอยจะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปแล้วก็ทำการบ้านส่งคุณครูนะคะ อย่าลืมนะคะถ่ายรูปส่งคุณครูมาห้องครูพลอยส่งกับครูพลอยห้องครูรัฐส่งกับครูรัฐนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ